And I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me.
สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งและผู้ที่ให้ความสนใจที่แวะเข้ามาชมรายการนี้ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับตู้ลำโพงนะครับเกี่ยวกับตู้ลำโพง ซึ่งเป็นตู้กลางแหลมนะครับมานำเสนอเป็นการทบทวนนะครับหลังจากที่หลายๆท่านก็เรียกร้องมานะครับบอกว่ายังสับสนวุ่นวายอยู่กับ <laughs> ยังจะสับสนอยู่กับตู้ลำโพง2ชนิดนะครับตู้ลำโพงกลางแหลมนะครับที่เรานิยมใช้ในบ้านเราในปัจจุบันนี้ที่นิยมกันหลักๆก็มีอยู่2ชนิดนะครับเป็นที่นิยมกันในระบบเครื่องเสียง PA หรือเครื่องเสียงกลางแจ้งของเรานะครับก็คือตู้2แบบ แบบที่1ก็คือตู้แบบ point source นะครับ point source หรือว่าที่เรียกกันสั้นๆว่าตู้ PS นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นตู้ line array นะครับ line array หรือที่บ้านเราเรียกว่าตู้แขวนนะครับซึ่งกำลังจะนิยมอยู่ในปัจจุบันเนื่องจากว่ารูปร่างหน้าตารูปลักษณ์เขาสวยงามเรามาไขข้อข้องใจกันนิดๆนะครับว่าลักษณะของตู้2อย่างเนี่ยการใช้งานมันแตกต่างกันยังไงในการเลือกใช้นะครับมาเริ่มต้นกันที่ตู้ลำโพงประเภท point source นะครับ point source ซึ่งลักษณะของตู้นะครับจะเป็นตู้ วางดอกลำโพงเป็นลักษณะของหน้าตรงนะครับซึ่งจะกระจายเสียงออกไปในลักษณะของรูปกรวยนะครับคล้ายๆกับลูกโป่งจะกระจายเสียงออกไปด้านหน้า ประมาณ180องศานะครับอยู่ในตำแหน่งสัญญาณที่ถูกปล่อยไปจะมักจะกระจายรอบทิศทางลักษณะของตู้นะครับลักษณะของตู้นะครับการประกอบตู้จึงไม่มีความซับซ้อนมากมายนักนะครับในการวางทิศทางก็จะเจาะที่ใส่ลำโพงตรงหน้านะครับตรงหน้าเลยง่ายๆตู้ลักษณะนี้นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานในเครื่องเสียงที่ ไม่เกินข้างละ4ใบประมาณนี้กำลังดีนะครับในพื้นที่ที่รองรับคนประมาณไม่เกิน200คนนะครับไม่เกิน200คนประมาณนี้กำลังเหมาะสมซึ่งแต่ก่อนก็ยังไม่มีความนิยมในตู้แขวนมากมายก็จะใช้ตู้แบบ point source ปัจจุบันการพัฒนาเทคโนโลยีการกระจายเสียงมันเปลี่ยนแปลงไปก็เลยตู้ point source ก็นิยมมาใช้ในงานที่ขนาดเล็กลงงานที่ขนาดใหญ่ขึ้นที่จะสามารถควบคุมทิศทางได้ก็จะเปลี่ยนไปใช้ตู้แขวน line array นะครับมาทดแทนนะครับประเภทที่2นะครับประเภทที่2ที่เราจะกล่าวถึงในวันนี้ก็คือเรียกว่าตู้ line array หรือจะเรียกทางเทคนิคภาษาทางเทคนิคว่า line source นะครับ line source line source เป็นลักษณะของตู้ที่ วางทางนอนแล้วก็แขวนเรียงลงกันมายาวๆนะครับ เรียงลงมา ซึ่งจะสามารถปรับทิศทางหน้าตู้ให้ เอียงเป็นมุมต่างๆกันได้ เพื่อที่จะสามารถควบคุมองศาของเสียงนะครับ ควบคุมมุมของเสียงให้มันไปในพื้นที่ที่เราต้องการเป็นการออกแบบกรอบทิศทางนะครับ เป็นแนวนอน โดยจะไม่กระจายด้านบนด้านล่าง ดังนั้นคลื่นเสียงจึงจะมีเฉพาะทางเท่านั้นนะครับ จุดเด่นของเขานะครับก็คือเมื่อเปรียบเทียบในทางที่เพิ่มขึ้น มันจะสูญเสียความดังน้อยกว่าลำโพงบางประเภทนะครับ ในตู้ point source นะครับน้อยกว่าตู้ point source ซึ่งการกระจายความถี่และฮาร์โมนิกบางความถี่ในระยะไกลๆจะทำได้ดีกว่านะครับ ลักษณะตู้เขาจะเป็นเส้นทางเสียงจะเป็นกรวยนะครับ เป็นกระบอกบังคับทิศทางได้อย่างที่เราเห็นในรูปภาพ และยังรักษาความชัดเจนของเสียงได้โดดเด่น ได้ดีกว่าในสภาพที่แม้จะอยู่ในสภาพห้องนะครับ ที่มีความก้องก็ตามนะครับ การบังคับทิศทางนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้สำหรับ ในการใช้งานนะครับ ในการใช้งานก็อยู่ที่วัตถุประสงค์ของผู้ลงทุนนะครับ เครื่องเสียงกลางแจ้งของเรานะครับ ถ้าเกิดเราใช้งานเล็กๆ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปสิ้นเปลืองที่จะไปทำตู้แขวน 4 ดอก โดยเอารุ่มตู้ PS มาทำในลักษณะผิดวัตถุประสงค์ เราใช้งาน 2x2 4x4 แล้วก็วางปกติ โดยใช้ขาตั้งก็ได้ หรือยกสูงจากพื้นก็ได้ให้อยู่ในระดับหูนะครับ ส่วนคนที่รับงานที่ใหญ่ขึ้นไปเป็นงานประเภทเวทีงานคอนเสิร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตสตริงหมอลำหรือว่าลูกทุ่งต่างๆนะครับคนที่มีทุนสูงก็พัฒนามาใช้ตู้ line array นะครับ ส่วนงานปาร์ตี้ตามบ้านงานขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่งเล็กๆ ใช้ point source ไปเพื่อการประหยัดเงินนั่นเองนะครับสำหรับผมวันนี้ก็มีฝากพี่น้องเป็นการทบทวนนะครับสำหรับใครที่ยังสับสนวุ่นวายนะครับอยู่กับการจะเลือกใช้ตู้นะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อการสร้างผลงานสื่อต่อไป สวัสดีครับผม
And I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me.